สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ เราก็จะดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบหก กันก่อนเนาะ ค่อยไปดูของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันที่ ยี่สิบหก นะคะ นอยเฉพาะกิจออก สอง หก สอง นะคะ อ่ะตารางเราสองมานะคะ ตัวเด่นตารางเนาะ อ่ะหกสอง หกสอง แอดเข้าตรงๆตัวที่เน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับนอยเฉพาะกิจเนาะ อ่ะส่วนล่างนะคะ หกห้า แอดมี ห้าหก นะคะ ตัวที่กลับหัวไว้ให้ด้วยเนาะ ก็มาที่ตัวกลับนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ส่วนพิเศษนะคะ ศูนย์ เก้า สอง อ่ะ เก้าสอง ก็มาตัวที่แอดกลับไว้ให้ด้วยเนาะ เก้าสอง นะคะ ส่วนล่าง ห้าศูนย์ เนาะ ห้าศูนย์ แอดก็ไม่มีเนาะ ดูให้ศูนย์มาเยอะนะ แต่ ห้าศูนย์ ไม่มี แอดมี ห้าสี่ นะคะ แล้วก็ ห้าเก้า ห้า ห้าห้า เนาะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนปกตินะคะ ศูนย์ หก สาม อ่ะ หก สาม หนึ่ง โอ้ย แอดนี่ก็เว้าลายเนาะพี่น้อง หก สาม หนึ่ง ตารางหนึ่งมานะคะ หก สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง เข้าตัวที่แอดเน้นให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ส่วนล่าง ศูนย์ สาม เนาะ แอดมี สามศูนย์ ตัวที่เน้นเช่นกันนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า นอยพิเศษนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ อ่า นอยพิเศษพนะพี่น้อง โอ้ย แอด เมาตัวเลขนอยปกตินะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง อ่า ส่วน วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ออก วี ไอ พี ออกบนนะคะ บนออก เก้าแปดเก้า นะคะ ตารางเราตัวเด่นแปดมานะคะ ถ้าใครนำสี่ตัวนี้ไปวิ่งไปรูดก็ได้เนาะพี่น้องจ๋า แอดไม่มี แอดมีแต่แปดแปด แปดสาม แปดหนึ่งนะคะ แปดศูนย์ พี่น้อง มาแปดเก้า แอดก็หลุดเนาะ อันนี้ไม่มีนะคะ ส่วนล่าง สามสอง สามสอง แอดก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ตัวเด่นสี่ไม่มาเนาะ สี่บ่เห็นสองมือแล้วเนาะพี่น้อง อ่ะ เกือบแตกสี่ละสี่หน่อยเนาะพี่น้องจ๋า ขาดเฉพาะหน่อย วี ไอ พี นะคะ ขาดหน่อย วี ไอ พี อ่าเฉพาะกิจเข้าบนล่างเนาะพิเศษเข้าบน ปกติเข้าบนล่างนะคะก็ยินดีด้วยเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับพี่ๆที่ตามฮานอยสูตรมัดรวมเนาะ อ่ะมาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจะปะปนกันไปเนาะ อ่ะเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ อันนี้แอดให้ไปในกลุ่มเนาะแนวทาง ฮานอยกับห้าลาวนะคะมานะคะพี่น้องจ๋าแนวทางเลขทูปตาไข่เนาะเข้าลาวสตาร์ทั้งสามตัวนะคะ อ่ะแล้วก็ มีลาว วี ไอ พี แล้วก็ลาว อ่า สามัคคีนะคะ แนวทางเลขทูปแอดลงเฉพาะในกลุ่มนะคะพี่น้องจ๋า มาเต็มๆเลยลาวสตาร์ อ่ะมาต่อที่นอยเนาะพี่น้องจ๋ามาต่อที่นอย สำหรับตัวเด่นนะคะ แอดทำออกมามันมีสี่แต่สี่คือบอมาสองวันแล้วพี่น้องจ๋าพรุ่งนี้ต้องมา มีสี่มีหนึ่ง มีห้าแล้วก็มีเจ็ดนะคะสำหรับตัวเด่นเนาะ อ่าเผื่อใครอยากนำไปวิ่งไปรูดนะคะแต่ว่าสูตรเม็ดเดียวแอดให้วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ อ่ามาดูตัวที่แอดจับคู่ไว้เนาะ ก็จะมี สองหนึ่งนะคะ เจ็ดสี่ สี่หนึ่งจับในตารางด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อ่าแอดก็อาจจะไม่ได้จับออกมาทุกตัวนะคะ เจ็ดสี่สี่หนึ่งเก้าสี่นะคะเอาคักๆเลยมือนี้สี่ เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ สี่ห้านะคะ อ่ะสี่ห้าสี่เจ็ดสี่หนึ่งแอดจับออกมาให้หมดแล้วนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ตามได้เนาะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ อ่ะมาดูชุดกันนะคะ สำหรับชุดกันก็จะมีสามเก้า กับหัวเป็นสามหกด้วยเด้อหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะเขียนไว้ให้เด้อพี่น้องจ๋าถ้าเขียนไปนี่ก็ดูเหมือนหลายตัวด้วยเนาะ อ่ามีหกศูนย์ ห้าเจ็ด อ่ะ สามสี่ สามสี่นะคะ มีกันเบิ้ลนะคะพี่น้องจ๋ากันเบิ้ลสี่สี่กับ หนึ่งหนึ่งเนาะ อ่ะกันเบิ้ลสี่สี่กับหนึ่งหนึ่งพอนะคะแอดตัดออก ถ้ามาก็มาถ้าหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องจ๋า อ่ะมาดูตัวที่แอดชอบนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่ะสำหรับแอดแล้วแอดชอบสองหนึ่งนะคะ สี่หนึ่ง เก้าสี่ เก้าสี่กับหัวเป็นหกสี่ด้วยนะคะ อ่าถ้าชอบเนาะถ้าชอบก็ค่อยกลับนะคะ อ่าเจ็ดเนาะ ก็จะมีเจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์นะคะ สี่ห้า หนึ่งเจ็ดแอดก็ชอบเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าทำออกมาหนึ่งเจ็ดก็มีมีหลักหนึ่งเยอะ อ่ะแล้วก็ชุดกันนะคะ ชุดกันห้าเจ็ด สามสี่นะคะ อ่ะถ้าชื่นชอบก็ จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋า อ่าอย่าลืมนะคะสายวิ่งสายรูดเนาะ อ่าถ้าชอบในตารางสี่ตัวนี้สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะแต่ว่าสูตรเม็ดเดียวแอดให้วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ อ่า สี่ สี่ก็น่าจะมาด้วยนะคะพี่น้องจ๋าวันที่ยี่สิบเจ็ด อ่าสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ